สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ดัง Lumiair คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมาเล่นคีร่านะครับ ในตำแหน่งของ jungle นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับคีร่าผมนั้นจะเป็นมาเล่นเป็นสายเวทนะครับผมนะ ก็จะออกคริเวทนะครับ เราจะดูกันว่ามันจะแรงไหมนะครับ เพราะว่าผมไป test มาแล้วก็แรงอยู่นะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ในวันนี้มาเล่นคีร่านะครับผมนะ ต้นเกมก็ฟาร์มไปนะครับผมนะผมเอา skill 1นะครับ ก็ไม่รู้ว่าส่วนมากเขาใช้ skill อะไรกันนะครับ นะ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปนะครับเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคีร่าสุดโกงนะครับ ในส่วนของคีร่าเนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันแล้วแต่จังหวะนะครับ นะครับผมนะ สำหรับคีร่าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ burst ศัตรูที่ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ไอ้ซัดเลสกูหายโอ้โห นะครับผม โอ้ คือเลสก็โดน first blood ก็โดนชีวิตกูคงจะเลินแหละไอเวนนะครับ เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมนะ ถึงเราจะโดนเวทแต่ก็ พยายามเอา creep เล็ก creep เล็กไปนะครับ ให้มันฟื้นๆได้สักหน่อยนะครับผมก็ยังดีนะครับ แล้วก็ไปเอา creep เลนคงเลนข้างนะครับ ให้เราเวล4ด้วยนะครับ ช็อตนี้ผมอยากเอามังกรนะ แต่ก็ ไม่เอาดีกว่านะครับ เพราะว่าศัตรูนั้นอยู่เยอะนะครับผมนะ โอเคแล้วผมจังหวะนี้มานะครับปั๊บเรียบร้อยว่ามันหนึ่งทีแต่ได้ skill 2อยู่นะครับปุ๊บสวยงามนะครับผมนะ ถอยมานะครับโอเคเราอยู่นะครับผม โอเคนะครับผมทุกคน แล้วก็กลับมาฟาร์มเลสกันต่อนะครับ นะ โอเคนะครับ นะครับ โอเคมาเอาบูนะครับผมนะเหมือนบนจะมีประเด็นนะครับเดี๋ยวเราไปหาบนกันก่อนนะครับผม โอ้กูมาทำไมนะครับนะ สำหรับ skill ของคีร่านะครับ skill 1ก็จะเป็นกระโดดนะกระโดดทับหัวนะครับ skill 2ก็เป็น dash มานะครับ ตอน dash เนี่ยก็จะ เหมือนจะเป็นอมตะด้วยนะครับ นะถ้าเราไม่กดอะไรเลยนะครับผมนะ เราก็จะทำการโจมตีศัตรูนะครับด้วยความแรงนะครับผม โอ้โหล่างน่าฆ่ามากนะครับเดี๋ยวเรามาดักค้ากันก่อนนะครับดูที่จะได้ไหมนะครับผมนะ ใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะกัดโดนไปหนึ่งทีปั๊บเรียบร้อยนะครับผมนะ สำหรับ combo คีร่าก็ไม่มีอะไรมาเอ้ยซัด รอเพื่อนอย่าตี ทุบปั๊บ ตีตีตี นะครับผมได้ดิเพื่อนแทงดิ กลัวอะไรล่ะปะโท แบบ ตี อุ้ยเฮียไม่ตายสวยนะครับ คือเคสจะได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับโอเค โอเคนะครับสำหรับ combo คีร่าก็ง่ายๆครับก็วิ่งไปแล้วก็โดดทับหัวแล้วก็กด skill 2แล้วก็ติดดีแค่นั้นนะครับ วิ่งมาแล้วครับผมจังหวะนี้นะครับอุ้ยเฮีย สักตัวดิเพื่อนทับหัว skill 2เห็นไหมตอนนี้ช็อตนี้จะเป็นอมตะนะครับแล้วก็ตีไปนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นอมตะนะครับ มันจะเป็นอมตะ แป๊บดึงนะแบบแป๊บดึงอ่ะอย่างน้อยก็ได้จังหวะดีค่อนข้างดีนะครับนะ ในการหนีออกมานะครับผมเอ้ยเฮียจะตายจะตายจะอมตะไปนี่ นะครับผมนะ เกือบตายแล้วผมเข้าไม่ดูเลยไอเวนนะครับโอเคนะครับ โอเคช็อตนี้ก็ว่าเอามังกรสักหน่อยนะครับผมนะช็อตนี้ผมฆ่าไป3นะครับแต่สูตร assist 2นะครับผมนะเอาดิเพื่อน การโดนไปทีไอ้ซัดกระโดดเฮียอะไรไม่รู้ เอ้ยไม่ กระโดด ก็กระโดดว้าวไปหนึ่งทีนะครับผมนะคนเราก็มีผิดพลาดกันได้นะครับผมนะก็ให้อภัยกันหน่อยละกันนะครับ โอเคเอาตัวเล็กก่อนนะครับผมนะ ไม่มีใครเล่นดีตลอดไปนะครับผมนะคนเราก็ต้องมีตกมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกนะครับเราก็ฟังกันไปก่อนนะครับ เอนโซนะครับสักทีได้สัตว์ โอเคเอากลางก่อนนะครับ นะครับผม เมื่อเอนโซอยู่แถวนี้นะสักทีที่เอนโซปั๊บเรียบร้อยตายแน่นอนนะครับผมจังหวะนี้แค่ทับหัวปุ๊บแล้วก็กด skill 2เนี่ยโอกาสตายแบบ ชัวร์ๆเลยนะสำหรับถ้าคีร่าเกิดนะครับ บอกเลยว่าเป็น combo ที่แรงที่สุด ในโลกนะครับผมนะถ้าเป็นคุคิถ้าเป็นพวก carry เนี่ยก็หายค่อนข้างไวนะครับเพราะว่า carry เขาไม่ค่อยออกตัดไม่ค่อยออก กันวงกันเวทอยู่แล้วนะครับนะ ตอนนี้นี่จะมีคนแลมมาบ้างไหมเนาะ รอครับ skill 2โหในแค่ใช้ skill 2ตีนะโคตรแรงเลยนะครับ โอเคตอนนี้ได้คีแล้วนะครับผมนะเราจะดูกันว่าคีร่าได้คีเนี่ยมันจะแรงแบบสุดๆไหมนะครับมันจะแรงเป็นยังไงนะครับผมนะ โอเค นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรที่มันรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ตีมาครับผมนะ เอาวันนี้ก่อนเลยโอ้โหโดนไม่โดนเรียบร้อยนะครับผมนะไอเวน โอ้เอนโซกูนะครับวิ่งแม่งป่าลาบเลยนะครับผมนะ พักมาโดดเรียบร้อยหายนะครับ มันก็โลอยู่แล้วแหละนะครับผมนะเดี๋ยวเอาไปว่าเราเทกับตัวอื่นนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมนะ ตอนนี้เราจัดไป6ตัวนะครับผมนะการทำอะไรเนี่ยก็อย่าลืมฟาร์มด้วยนะครับเวลาเล่นป่านะครับผมนะโมเมนต์บางคนแม่งจะบวกอย่างเดียวนะครับไม่ฟาร์มเลยนะครับผมนะ ไม่งั้นเราจะไม่รวยนะครับ มาบูกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับอารัมไหม ปั๊บตีต่อ นี่ขนาดอารัมนะเนี่ยโคตรแรงนะครับผมนะบอกเลยนะครับสำหรับคีร่านะครับ สาย critical นะครับผมนะเอาไปลองเล่นกันได้นะครับนะสำหรับคีร่าสายคีนะครับผม เอนโซหนึ่งทีปั๊บปั๊บเรียบร้อยหาย <laughs> โคตรแรงนะครับผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดคีร่าเกิดเนี่ยบอกเลยนะครับคีร่าเกิดแล้วก็เอาคีมาเนี่ยบอกเลยว่าหายแน่นอนนะครับสำหรับคีร่านะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะทุกคนคือคีร่าเนี่ยมันออกคีได้นะครับผมนะมันมีแบบ เป็นคีเวทนะครับผมนะสำหรับทางของคีร่านะครับ ต่อไปผมจะออกเป็นมงกุฎนะครับผมนะ ไวโอสักที ปั๊บเรียบร้อยนะครับผม <laughs> โคตรแรงนะครับอีกที ปั๊บเรียบร้อยนะครับผมนะ คือเมื่อก่อนนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นคีร่านะครับเพราะว่าล้วงไม่ค่อยเก่งนะครับผม แต่คีร่าเนี่ยเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะก็แค่กระโดดไปปุ๊บแล้วก็ skill สองตีตีตีเรียบร้อยตายนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่เข้าง่ายออกง่ายนะครับบอกเลยโคตรแรงโคตรดีโคตรโกงนะครับ ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับผมสำหรับทางของคีร่านะครับ patch นี้นะครับ การโดดไปหนึ่งทีอัพทีสอง ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยเกือบตายนะผมนะ แต่ไม่เป็นไรให้เฟลิติโนไปนะครับผมนะ โอเคนะครับ แล้วก็คีร่าเนี่ยก็จะมีดูดเลือดด้วยนะครับนะมันสามารถดูดเลือดคีป้าได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เลือดเด้งมาเยอะมากนะครับ เหมือนล่างจะมีประเด็นหรือเปล่านะครับ เราก็อยากจะใส่แบบ combo เลยแหละทีเดียวแบบทีเดียวหายอะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาเอา Dark Slayer ก่อนละกันนะครับให้ทีมเรา เล่นได้นะครับผมนะ เนี่ยมันก็จะมีคีในส่วนของที่เป็นคีนะที่ไม่ใช่คีเวทนะครับเป็นคี เพียวๆนะครับก็จะมีด้วยนะครับผมนะ ซัดค้างอะไรเนี่ยนะครับผม นะเน็ตก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ การโดนมาหนึ่งทีไอ้ปั๊บ โอเคนะผมสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ late game แล้วนะครับผมนะตอนนี้กดไป 11 นาทีนะครับ เราจัดไป 11 ตัวนะครับ ตาย1 assist 5นะครับผมนะสำหรับทางของคีร่านะครับ อยากได้ช็อตดีๆสักช็อตหนึ่งอะแบบทีเดียวหายเลยเนี่ยเอนโซหู วิเกือบได้แล้วนะครับผมนะแต่เมื่อกี้โดดทีเดียวครึ่งหลอดเลยนะครับผมนะเอนโซช็อตตะกี้นะครับ มันยังไม่มี ulti นะครับผมโอเคได้มงกุฎแล้วนะครับ ของตันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะชิ้นต่อไปก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะออกเป็นอะไรนะครับกอบเกิดหรือ ในส่วนของเจาะเวทก็ได้นะครับแล้วแต่คนนะครับผม โอเคเอาเลดก่อนนะครับ แพนดี้นะครับ จะได้สักทีไหม นะครับผม เอาบูนก่อนนะครับไม่ว่าเราจะทำยังไงก็อย่าลืมฟาร์มนะครับผมนะเป็นคีย์หลักสำคัญนะครับไวโอเลตเลยแล้วกันจังหวะนี้ก็โดนไปหนึ่งทีนะครับเรียบร้อยนะครับผมยังไม่ได้กด skill 2เลยนะครับผมนะ ไอเงาตามติดชีวิตเธอนะครับปั๊บ skill 2หนึ่งทีปั๊บเรียบร้อยหายนะครับผมนะสำหรับทางของอาริสเตอร์นะครับโคตรแรงโคตรโกงโคตรอันตรายนะครับผมนะ กัดไปเป็น Legendary นะครับผมนะสำหรับทางของคีร่านะครับ เอนโซนะสักทีนี่ปั๊บปงคู่คีมา2นะครับเรียบร้อยหายนะครับผมนะสำหรับทางของเอนโซนะครับ แพนได้ปั๊บ โอเคน่าจะจบแล้วนะครับผมนะเป็นไงบ้างครับสำหรับทางของคีร่าสาย critical นะครับสำหรับวันนี้ที่ผมเอามาแนะนำนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย